โอ้ยก็ขอบคุณทางเซวามากที่แบบชวนพวกเรามาก็ถือว่าแบบเป็นครั้งแรกของพวกเรากับเซวาก็รู้สึกแบบรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากเพราะว่าก็เป็นการแบบมีแบรนด์ที่ด้วยมีบอมทางเซวาแล้วเราก็เหมือนกันแบบว่าเออเราร่วม
จริงซึ่งแบบว่าคือดีใจมากๆเพราะว่าแบบงานคือจัดแบบยิ่งใหญ่มากจริ่งๆครับผมแล้วก็คือเป็นเป็นครั้งแรกด้วยที่เราได้มาที่ห้างนี้โอ้โหแบบตื่นเต้นมากๆครับผม
ใช ถูก ฮะ
มาเลยนะ
พ่อเด็กพ่อ
แป๊บนึงนะพี่ขอให้เขามีเสียงเขามีเสียงจริงๆ
อ่ะต่อเลยจ้า
อ่า เมื่อกี้ไม่ยินพูดเลย
ฮะ
เริ่มใหม่ ไม่ไม่ไม่อ่ะอ่ะแล้วได้มาทำกิจกรรมกับแฟนๆด้วยเออ
ใช่
ใช่
ชอบกิจกรรมไหนบ้าง
โอ้จริงๆก็ชอบทุกกิจกรรม
เยอะมาก
ไม่เราเราชอบเล่นกิจกรรมกับพี่ๆแฟนคลับอยู่แล้ว
แหละ ใช่ครับผม รู้สึกแบบเหมือนแบบได้แบบละลายพฤติกรรมกัน
จริง
แต่ว่าพี่พี่พี่เราพี่พี่ก็แบบ
ไม่แต่บางคนก็ละลายไปหลายรอบแล้วนะ
ไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
แต่เราก็ดูแบบห่วงเนื้อห่วงตัวนิดนึงเนาะเฟิร์สยังไงซิ
แต่สนุก เพราะพี่เรื่องโกงอ่ะ
เอาไม่ได้โกง
ไปดูย้อนดูคลิปนะ
ก็โกงก็แพ้อยู่
แล้วใครชนะคะใครชนะคะ
ผมเพราะผมเก่ง
โอเค
ยอม
แต่ว่ามีแบ่งคะแนนให้ได้เพราะว่าพี่เติ้ลเขาทำไมอ่ะ
เพราะพี่เติ้ลขี้ได้น้อยอ่ะ
ไม่มันมีสีสันแค่นั้นไงถ้ามันมีมาก
มันเหลืออีกหนึ่งลูก
ลูกมันตก
อ่ะฝากเซวากับทุกคนหน่อยกันค่ะ
ครับผม
ครับผมก็ขอฝากแบรนด์เซวาด้วยนะครับผมเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่บอกเลยว่าแบบมีคุณภาพมากๆครับผมผลิตภัณฑ์เขาคือดีทุกตัวครับผมก็ฝากด้วยครับผมใครที่ยังไม่เคยลองใช้ก็อยากให้เปิดใจ
ใช่
อ่า
จริงๆเราเถียงกันบ่อยนะ
อะไรฮะ
เราเถียงกันบ่อยนะเวลาหลังจอไอ้หลังหลังเวทีอ่ะ
ก็เถียงไปเล่นๆแหละครับผมก็ชอบเถียงไปเรื่อย
เออพี่อยาก
บางทีก็เงียบใส่บ้างเถียงกันบ้าง
พี่เราอยากรู้ว่าใครชนะ
ถ้าผมแพ้ผมก็จะเงียบ
อ่า
ถ้าผมชนะ
ทำไมแล้วไง เสียงดังขึ้นเหรอ
ผมก็จะเถียงเรื่อยๆจนกว่าผมจะชนะ
อ้าวเหรอ
ซึ่งปกติพี่เติ้ลไม่เคยชนะเลยเหรอ
ก็มีชนะบ้างครับชนะแล้วผมก็หนีเลย
อ้าวเหรอ
คือทำไมอ่ะ
จริง ชนะแล้วดี
หนีได้ยังไงเขาเขาเขาหนียังไง
เพราะเดี๋ยวผมจะไปแบบตามไปเถียงจนผมชนะ
อ๋อคือคือจะไปดึงเรา
ต้องชนะต้องรีบหนีก่อนเดี๋ยวเพราะเดี๋ยวแบบผมลืมไงถ้าผมลืมก็จะกลายเป็น
ใช่
แปลว่าจริงๆเฟิร์สเฟิร์สไม่มีทางยอมแพ้
ช่วงเวลา ไม่ยอม
ไม่ไม่เลยเหรอสมมติถ้าพี่
ก็ยอมบ้างถ้าแบบเรื่องไหนผมผิดก็ยอม
อะไรอะไร
แต่คลิปแต่คลิปที่ผ่านมาออกมาหน้าเราดูไม่ยอมพูดทุกคลิปแล้วหน้าเราดูแบบ
จริงไหม
เออ
ก็ผมไม่ผิดไง
เออ
เอาก็มีหลักฐานเดี๋ยวก็ไปดูใครผิดใครถูก
อ้าวอะไรมันผิดอะไรอ่ะ
จริงๆไม่ต้องเสียใจอะไรมาก
อ่า
แหม แล้วมาทำเป็นของขวัญวันเกิดเป็นตั๋วสวิตอะไรแหมก็
เออ
ก็ ง้อก็ตั๋วสวิตได้ไปแล้ว
เออเอาซื้อแล้วซื้อแล้วด้วยเดี๋ยวตัวส่งให้แล้ว
ยังไม่ได้ซื้อยังไม่
เราก็บอกแล้วว่า
ก็ใช่แต่ยังไม่ได้ซื้อยังหาคิวไม่ได้เลย
ว่าจะ ตัวแล้วของขวัญวันเกิดจะมาเอาตั๋วสวิตอีกอะไร
อย่างอื่นก็ได้เดี๋ยวอย่างอื่นก็ได้อย่างอื่นก็ได้
ก็ ก็ทำแล้วเออ
นี่เหมือนคนรอโอกาสนี้เลย
<laughs>
คือเฟิร์สไม่ยอมพลาดสวิตแน่นอน
ผมก็ไม่ยอม
เออ
อ่ะก็ก็ถูกแล้วเธอจะเอาทำไมเธอไม่ไม่พลาดก็ดีแล้วไง
ผมก็ไป ไป
ไม่แต่ว่าพี่เต้นจริงๆคือเตรียมเรื่องชุดมาแบบปีหนึ่งแล้วถูกไหม
ครับผมจริงถ้ามีเวลาปุ๊บไปเลย
อ่า
จริง
ตอนนี้ได้เคลียร์เลยนะคะคิว
จิวค่ะ
ยังไม่ได้เคลียร์เลยครับ
พี่ต้องไม่กลัวเหรอคะเดี๋ยวคดีใหม่มันจะเริ่มมาแล้วเดี๋ยวเออเดี๋ยวมัน
เออมันสะสมมันเรื่อนไปเรื่อย
ฮะ ก็นิดนึงแต่ว่า ก็กลัวพี่ออฟด้วยในการเคลียร์คิว
ไม่เราเอางานก่อนไง
เอางานก่อนเพราะว่าจริงๆช่วงนี้มันก็เป็น
อ่า แปลว่าสวิตไม่ต้องไปก็ได้ใช่ไหมเฟิร์น
เดี๋ยวมันต้องมีสักวันหนึ่งแหละที่ว่างเราเราเรารอได้ครับผมยังไง
ใช่
อ๋อ
เราก็อยู่ด้วยกันไป
รอไปเลยนะโอ้
ๆจริงๆคนคนที่กำหนดไหมว่ามันจะต้องมีประมาณเมื่อไหร่เดี๋ยวบางทีลืม
จริงๆไม่ไม่มีเลยครับผมแค่ได้ไปด้วยกันก็ก็พอแล้ว
ถ้าถ้าเกิดว่ารอนานขนาดนี้พี่ว่าต้องอยู่สักครึ่งเดือนแล้วนะสุ
อะไรนะครึ่งเดือนเลยเหรอ
ถ้ารอนานขนาดนี้เอออยู่สักครึ่งเดือนแล้วนะ
ครึ่งเดือน ครึ่งเดือน
ทำงาน
อาจจะยัง
ไม่ทำงานเหรอ อันนี้คิดเหมือนกันแล้วคิดเหมือนกันแล้ว
อาจ
อาจจะยังนะ
อาจจะยังอาจจะไม่ถึง
อาจจะยังครับแต่ครึ่งปีอาจจะไม่แน่
ฮะ
เออ
ไปนานขนาดนั้นหรอไม่ทำแล้วงาน
แต่เราจะมีเวลาเหรอ
กลัวไหมว่าเปลี่ยนสวิตช์เป็นเชียงใหม่เพราะอากาศเย็นเหมือนกัน
ก็จริงผมมาได้นะ ขึ้นดอยเหมือนกัน
เมืองการเมืองการ
อาจจะดูได้เหรอ
เป็นเมืองการไงเมืองการ
เริ่มได้เดี๋ยวเริ่มได้เดี๋ยวดูเฟิร์ส
เออ
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยเมืองกาญเดี๋ยวไปอยู่แล้ว
อ๋
ใช่
อ
เพราะว่าเมืองกาญแบบไม่ไกล
เฮ้ยก็นัดแนะไว้แล้ว
ไปว่างวันเดียวก็ไปได้
ก็คือเตรียมพาน้องไปที่ไร่อีกแล้ว
ถ้ามีเวลาไปอยู่จริง
ดูดูพี่พี่เต้นคือปัญหาคือเรื่องเวลาล้วนๆ
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้คือแบบว่าเราสองคนก็ยังอยากทำงานอยู่
แต่คือปีหน้าคิวเราก็คือดูแน่นก็ไม่น่าจะได้ไปแล้วนะเฟิร์ส
โอ้ย ก็ไม่เป็นไรครับทำงานก่อนก็ได้
เออ
แล้วปีถัดไปก็ได้ถ้าปีหน้าไม่ได้
อ๋อ
แป๊บนึงปีหน้ายังไม่ถึงเลยจะปีถัดไปแล้ว
ไม่หมายถึงถ้าถ้าแบบปีหน้าไม่ได้ไงก็รอได้ครับผม
อ่าแล้วปีหน้าไม่ได้ใช่ไหม
ไม่มีความตั้งใจมาถ้าไปแล้วอยากทำอะไรที่นั่น
โอ้
ถ้าอยากไปดูเลยครับผมแบบมันเหมือนมันเป็น เมืองในฝันที่เราอยากไปตั้งแต่เด็กๆเราเหมือนก็แค่แบบอยากไปดูว่ามันเป็นยังไงอยากไปแบบ ดูว่าแบบเออที่นู่นเขาแบบ เขาเรียกอะไรแบบภูมิอากาศเป็นยังไงแล้วก็อุณหภูมิเป็นยังไงผู้คนเป็นยังไงแล้วก็แบบบ้านเมืองเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับผมอาหารเป็นยังไงช็อกโกแลตอร่อยไหม
เออ
อันนี้
นี่ขนาดไม่อยากไปแต่ดูเหมือนทำการบ้านมาก
เนาะไม่อะครับผมอยากรู้
จริงๆแสดงว่าคือต้นทำความฝันให้น้องเพราะว่าน้องแบบเป็นเป็นฝันของน้อง
ไม่จริงท่านตัวเองก็อยากไปด้วยไม่เคยไปเหมือนกัน
ใจตรงกัน
ใช่ถ้ามีโอกาสก็อยากไปให้ได้เร็วที่สุด
ทำไมถึงชอบสวิตอ่ะ
รู้สึกรู้สึกว่าแบบธรรมชาติน่าไป
แบบเราเราเห็นแบบในโซเชียลอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบสวิตมันแบบเมืองเขาสวย
แต่อยากได้ยินไหมว่าพี่เขาพูดว่าอะไรพูด
พูดว่า
ไปไปสวีทเพื่อไปสวีท
พูด
<laughs> อันนี้อยู่ไหนก็สวีทได้
อ้า
เออไม่เคยสวีท
ว เราเข้า อันนี้เริ่ม
พี่ชอบอืม
อันนี้ระบบทำงานแล้วนะ
ฮะ
ระบบเริ่มทำงาน
ปล่อยให้ระบบทำงานไป
อ่ะ
อันนี้เฟิร์สเห็นคลิปที่พี่เติ้ลเขาสัมภาษณ์กันก่อนไหม ที่เขา ล้อเล่นกับระบบเราอ่ะ
อ่าสัมภาษณ์ว่าอะไรนะอ๋อผมนึกออกละ
ว่าอะไรอ่ะ
ไม่จำไม่ได้เหมือนกัน
เขาบอกเขาไม่เคยตกหลุมรักอ่ะ
อ้าวก็เมื่อกี้บอกนึกออก
นึกออกเฉยๆไม่จำไม่ได้ที่ถามพี่เขา
เขาพูดมา พี่เติ้ลพูดว่าอะไรอ่ะครับ
เขาบอกเขาไม่เคยตกหลุมรักเรา แต่เขาบอกแต่เขาปิดท้ายว่าเราล้อเล่น
เนี่ย
ถูก
ได้ไหมได้ไหม
ก็ไม่ได้อะไรครับ ผมก็ไม่เคยตกหลุมรักใคร
<laughs>
อ่ะอ่ะเมื่อเมื่อวันก่อนนักบินเขาบอกว่าให้มาถามเฟิร์สเอาเรื่อง special เข็มกีฬา
ครับ ทำไมถามว่าอะไรนะ
อ่า ว่าแบบเฟิร์สจะสามารถ spoil ได้ว่าเป็นยังไงเออเอออ่ะ
อ๋อไอออกผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว นี่ผมจะมาตอบคำถามที่ทุกคนอยากรู้แทนเฟิร์ส
เออ ตอบลูก
ไม่คือต้องบอกเลยว่า
เฮ้ยเขา
เฮ้ยฮัลโหลครับพี่อ๊อฟ ใครนะ อ๋อพี่อ๊อฟบอกว่าให้ถามพี่อ๊อฟโดยตรงเองดีกว่า
เอ
เออ
ใช่ครับผม
อ
เอาแต่เขามอบหน้าที่ประชาสัมพันธ์กองให้เรานะ
เขาบอกเป็นพี
อ๋ออ๋อพี่อ๊อฟยึดหน้าที่คืนนะฮะโอ้ยครับผมให้ถามพี่อ๊อฟเองดีกว่าครับผม
อาร์
เออ
คุยคุยกับพี่อ๊อฟไหมฮะ
เออ
คุยครับ
อะไรถ้าถามเฟิร์สเฟิร์สอยากตอบว่าอะไร
พี่อ๊อฟบอกว่าโอเคตอบได้เลยครับเฟิร์ส
อ๋อดูพี่เอาบอก
มี
น้องยื่นให้น้องยื่นให้
มี
ผมไม่รู้ครับ
เอาแต่เมื่อคราวที่แล้วเราบอกว่าจะมีแบบแต่งงงแต่งงาน
ผมพูดเหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ดิจิตอล
ขอบคุณเลยนะ
เป็น เขาหลับตาแล้วเขาไม่รู้
เอาน้ำ
อ่ะเฟิร์ส
อาจจะ ผมไม่รู้
เฟิร์สวันเราต้องไปตายใหม่ลูกคนแบบเพื่อน
เฟิร์สยังอยู่ไหม
ผมว่าคำถามนี้
เออผมตื่นเช้าผมง่วงนิดนึง
คำถามนี้ผมว่าน่าจะต้องถามพี่เก่ง พี่เก่งน่าจะเป็นคนตอบได้ดีที่สุด
อ๋อคือ อ๋อก็คือแต่งสองคู่พร้อมกัน
อาจ
ไม่ไม่ไม่มีครับ ไม่แต่งครับ
เราเป็นนักแสดงนะครับเฟิร์สวัน
ไม่มีใครแต่ง
ตอนนี้เราเป็นนักแสดงนะทำไมเราเลิกลากเขา
ผม
อ่ะทุกคน
นิ่งมากครับพี่ผมไม่รู้เรื่องอะไรทั้งอย่าง
ใช่ แต่ตาเราไม่นิ่งนะ อ้าวโชว์
เฟิร์สเฟิร์สวันห้อง
ไอ้ต้องถามพี่เอาแบบ
ห้องดำมันเป็นยังไงเล่าให้พี่ฟังสิเฟิร์สห้องดำมันเป็นยังไง เล่าให้พี่ฟังสิ
แล้วก็ ก็ไม่มืดครับเป็นห้องสว่างเปิดไฟนะครับผมแล้วก็ในห้องก็จะมีพี่ออฟ
เออ เออ
แล้วก็มีเรา
เออ
มีผู้กระทำความผิด แล้วก็พี่ออฟก็จะนั่งแล้วก็ทำหน้าเครียด
เออ
นี่เขาจะกดโน้ตบุ๊ก
ได้แล้วก็พี่ออฟก็จะมีโน้ตบุ๊กนั่งอยู่แล้วก็ทำงานไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วย
เออ
แล้วก็แบบ แค่นั้น
นี่ไงเฟิร์สจริงๆเฟิร์สก็ชินแล้วไงก็สามารถพูดได้แล้วล่ะ
ไม่เป็นไรเราเข้าไปเรามีเหตุผลให้เขานะเพราะเราเป็นคนมีเหตุผล
เออ
เขาพูดได้เหรอ
อาจจะยัง
พี่ออฟว่าไง
อ่ะ
เออ
จะได้จะ
ดูเมื่อไหร่จะดูเมื่อไหร่
เออจะได้ดูเมื่อไหร่จะเวิร์กช็อปเมื่อไหร่
ยังไม่รู้เลย
พอทีอย่างเงี้ยผู้ชนะ
นะ
การที่พี่
ยังไม่รู้เลยแต่ว่า
นะ
ที่คิดว่าน่าจะแบบมาก่อนน่าจะเป็นคอนเสิร์ต
อ่า
อ้าวมาก่อน
นี่คอนเสิร์ตครับคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตพี่
เพราะตอนยังอยู่เหรอยังอยู่เหรอ ยังอยู่เหรอ
เออเนี่ย
ได้ครับ
ยังอยู่ตรงนี้นะ
ไม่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 
คอนเสิร์ตก่อนเราพูดถึงคอนเสิร์ตดีกว่าครับผมว่า
ไม่ตอนนี้อยู่หน้าหรือย้ายไปแล้ว
เดี๋ยวเราพูดถึงคอนเสิร์ตก่อนดีกว่า
ใช่
แปลว่า
เพราะคอนเสิร์ตใกล้แล้วไงครับผม
เอาดูคอนเสิร์ตก่อน special ใช่ไหม โอเคโอเคเอาคอนเสิร์ตแม่
เอาพี่เติ้ลพูดนะอันเนี้ย
ไม่ใช่พี่บอกว่าเดี๋ยวเราพูดถึงคอนเสิร์ตกันก่อนดีกว่า
เออเขาไม่ได้บอกว่าเดี๋ยวคอนเสิร์ตมาก่อนเราค่อยมี special
เอ อ ก็ก็คือ
เมื่อกี้ไมค์ผมติดไหมอะครับพี่
เออ
ไม่มีเขาไม่ได้ติด
ก็คือเดี๋ยวเราต้องซ้อมคอนเสิร์ตก่อนใช่ไหม
ซ้อมก่อน
ยังไม่ได้ซ้อม
ยังไม่ได้ซ้อม
ผมไม่ซ้อมเลยผมหนีซ้อม
อ๋อ
จริงๆที่คู่กันใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่มีคู่กันด้วย
เออ
แต่แต่งงานคู่กันในเรื่อง
ไม่แต่งครับ
อ่ะแล้วเราดูคอนเสิร์ตนี้เมื่อไหร่นะพี่เฟิร์ส
ไม่ไม่บอก
อ่ะเราดูนะคะ
ครับ
ผมมี
โอเค
ผม
อะไรจะฝากถึงพี่ออฟไหม
นะคะทุกคน
อ๋อสวัสดีครับพี่ออฟผมไม่ได้พูดอะไรนะวันนี้พี่เติ้ลนะ
เออ เออ อ่ะ
ขอบคุณครับโอเคค่ะขอบคุณค่
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะ